สวัสดีครับ ผมอ้น Wisdomauto นะครับ วันนี้มาแนะนำรถเข้าใหม่นะครับ เป็นรถสัญชาติอังกฤษนะครับ ค่าย MG นะครับ ด้วยรหัส ZX X Plus นะครับ รถจดทะเบียนปี 2021 นะครับ เครื่อง 4 สูบครับ VVTi เกียร์ 8 จังหวะ เรามาดูมุมมองรอบตัวรถของเจ้า MG สีดำตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากกระจังหน้าสีดำลายตัวใหญ่ครับ พร้อมโลโก้ MG ขนาดใหญ่ ใต้โลโก้ MG มีกล้อง 360 องศา ส่วนมาดูไฟหน้าเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ หลอดซีนอนครับ มีไฟ Daytime Running Light สวยงามสะดุดตาครับ ต่อไปเราไปดูด้านข้างกัน มุมมองด้านข้างนะครับ เริ่มจากยางนะครับ ด้วยแม็ก 17 นิ้วนะครับ พร้อมยาง 21555 R17 ยางใหม่ปียังสวยครับ ใช้ต่อเนื่องได้อีกประมาณปี 2 ปีเลยครับ จากเส้นสายรอบข้างของ MG ได้ออกแบบมาจากไฟหน้าจรดไฟท้าย ดูความสวยงามกลมกลืนกัน บวกกับกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว และกล้อง360 องศา ครับเรามาดูการเปิดปิดประตูนะครับ เราไม่ต้องใช้กุญแจ สามารถกดปุ่มทำงานสัมพันธ์กับไฟเลี้ยวด้านข้างนะครับ ที่ไฟท้ายของเจ้า MG ตัวนี้กันนะครับ เป็นไฟ LED ออกแบบมาได้สวยงามกลมกลืนดูหรูหรามากเลยครับ บวกกับเสาอากาศหลังเป็นครีบปลาฉลามครับ ดูลงตัวดูงดงาม มาดูที่กันชนล่างนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้วยกัน 3 จุด และกล้องถอยหลังครับเรามาดูด้านในของเจ้า MG ตัวนี้กันนะครับ การปิดเปิดเราเปิดจากโลโก้ MG ตัวใหญ่ตัวนี้นะครับ เมื่อเปิดขึ้นมาจะเห็นตัวปิดกั้นสัมภาระและไฟสว่างติดขึ้นมา ด้านท้ายสามารถบรรจุกระเป๋าเดินทางใบใหญ่ๆได้ถึง2ใบเลยนะครับ ครับเรามาดูด้านในของ MG คันนี้กันนะครับ เป็นพวงมาลัยแบบ3ก้านนะครับ ด้านซ้ายบังคับเครื่องเสียงนะครับ ด้านขวาบังคับหน้าจอสัมผัสนะครับ เรามาดูแผงบังคับตรงกลางกันนะครับ ตัวนี้เป็น Navigator และกล้อง 360 องศา ครับ อันนี้เป็นกล้อง 360 องศามองได้รอบคันเลยนะครับ จากด้านหน้า ด้านข้าง และด้านท้าย หน้าจออัจฉริยะอันนี้เป็นระบบ iSmart นะครับ สามารถทำการได้หลายอย่างครับ ทั้งปิดเปิดแอร์ ทั้ง Navigator ทั้งเชื่อมต่อระบบ Apple CarPlay ครับ คอนโซลคันนี้นะครับเป็นวัสดุขึ้นรูปบุด้วยหนังดำนะครับและข้างในอุปกรณ์ต่างๆเป็น two-tone ครับสีน้ำตาลดำ ลาย Kevlar เบาะ bucket seat นะครับปรับไฟฟ้าของด้านคนขับปรับ manual ด้านผู้โดยสารด้านซ้าย เรามาดูแผงประตูด้านหน้าการเปิดปิดการทำงานของกระจกมีปุ่มบังคับกระจกด้วยกัน4บานนะครับ กับที่เปิดประตูขนาดใหญ่ หน้าจอตัวนี้สามารถดูลมยางได้ดูแบตเตอรี่ได้ ดูค่าเฉลี่ยการทำงานของรถตัวนี้ได้แล้วครับ ครับเรามาดูการทำงานของซันรูฟแบบ panoramic กันนี้นะครับเราสามารถ กดปุ่มตัวนี้ครับเพื่อไปเปิดและเราสามารถปิดปุ่มตัวนี้เพื่อปิดกระจกได้นะครับ หากเราต้องการปิดเราสามารถบิดตัวนี้นะครับแล้วก็กดปุ่มเพื่อปิดฟังก์ชันของซันรูฟครับ อันนี้เป็นเกียร์แบบใหม่นะครับ8 speed นะครับสามารถควบคุมการทำงานสั่งงานรถได้ฉับไวมากครับมีระบบเบรกเป็นระบบไฟฟ้าให้ไม่ต้องไปยกคันเบรกนะครับ ที่วางแก้ว2ใบสำหรับ การใช้งานพอเหมาะครับ เรามาดูที่เท้าแขนสำหรับวางแขนนะครับทำด้วยหนังอย่างดีนะครับมีขนาดไม่เล็กแล้วก็ไม่ใหญ่เกินไปจุของได้พอควรครับ เรามาพูดถึงห้องผู้โดยสารด้านหลังกันนะครับสำหรับคนที่สูง 170 ขึ้นไปครับถือว่าเฮดรูมสูงมากครับสามารถเข้าออกได้นั่งสบาย ไม่อึดอัดนะครับ จากเราได้ดูสภาพรถโดยรวมแล้วราคามือสองคันนี้มาด้วยราคา 569,000 บาท
Wow.
กับไมล์เพียง 52,000 โลถือว่าคุ้มนะครับ
Wow.
เรียบร้อยครับกับการรีวิวเจ้า MG สีดำคันนี้นะครับรถคันนี้จดทะเบียนปี 2021 กับไมล์เพียง 52,000 โล เครื่องสมบูรณ์มากครับสีสันสวยงามหากท่านใดสนใจเข้ามาตรวจ รับชมรถได้สามารถมาดูที่เต็นท์ Wisdomauto ได้แถวถนนกาญจนาบางแคนะครับหรือสอบถามช่องทางอื่นทางไลน์ด้านล่างนะครับ ครับสำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเจ้า MG สีดำคันนี้นะครับโอกาสหน้า ถ้าเรามีรีวิวรถคันไหนเราจะรีวิวมาให้ท่านชมอีกทีนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับ